อ่ะ มาทำมารื้อใส่จอ D-Max กัน ครับ อันนี้จอ สองดินดึงข้างล่าง ครับ ดึงซ้าย ดึงขวา แล้วจะมีน็อตสองตัวข้างล่าง มีไหมดึงหน้ากากออกก่อนก็ได้ตัวนี้ตัวนี้เป็นหน้ากาก อ่า นี่เป็นหน้ากากชุดหน้ากาก ดึงหน้ากากออกก่อนจะมีน็อตอยู่ อ่าตัวนี้ก็ดึง น็อตซ้ายขวาปกติมีน็อตแต่นี้เขาเปลี่ยนมาละ ไม่มี ก็ดึงได้เลย ดึงออกข้าง ดึงขวา จะแน่นหน่อย ดึงจากข้างล่าง โอเค อ่า แล้วก็ถอดน็อตสองตัว ทีนี้เราก็ใช้ปลั๊กตรงรุ่นมีปลั๊กตรงรุ่นเลย ก็เสียบได้เลย นั่นแหละ ตัวนี้เขาใช้ตัวแปลงมาไหมที่เขามี base box อ๋อใช้ High to Low โอเค อ่ะประกอบ ปลั๊กหลังก่อน จะมีปลั๊ก ปลั๊กกล้องถอย อันนี้ปลั๊ก เอ วี in เอ วี out สาย ยู เอส บี สองเส้น ในในเส้นหนึ่ง นี้สาย ยู เอส บี สองเส้น อันนี้เราก็ร้อยเข้าไปตรงเกะ ข้างๆ จะมีช่องอยู่ สอดได้เลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเสารับสัญญาณ จี พี เอส เสียบ ตรงรู แล้วก็ถอดกิฟในกิฟกิฟจากหน้ากากเดิม นะครับ กิฟจากหน้ากากเดิม แล้วก็ ไฟเลี้ยว เดี๋ยวไฟเลี้ยวก่อนคลิปก่อนใส่คลิปก่อน
ก็ สามเส้นนะพี่
กินไหมกันไกลก็ได้ ใส่กันไกลเงี้ย รวดเร็วทันใจ
น้องเป้ครับตัวนี้ใส่กล้องหลังได้ด้วยปะ
ใส่ได้ครับ
มันอยู่สายในสายสีเหลืองปะครับ
สายสีเหลืองครับตัวนี้
อ๋อ
แต่ว่าก็จะมีสายที่เป็นเราต้องต่อไฟเข้าเป็นสายแบ็กมานะครับ เราถึงจะใช้กล้องหลังพอใช้ใช้ไฟมาทิก ใช้ไฟถอยมาทิกตัวนี้ ก็จอมันก็จะตัดเป็นกล้องถอยแล้วก็ต่อสายมา
เราจะไปใส่ตัวเปิดเป็นของไอไฮเลนเดอร์ไงจะมีกล้อง
อ๋อมือจับใช่ไหม
ใช่
ได้เหมือนกันครับต่อสายมาที่ร้านก็รับติดครับห้าถึงร้อยห้าร้อยถึงแปดร้อย
ตัวนี้มันมีตัวนี้ไงเราเอาแบบเป็นฟ้าพาอีกตัวหนึ่งนะ
อ่า ครับ มันมีหลายแบบมากครับ อ่า ก็เสียบ อ่าสาย ยู เอส บี สาย ไฟถอยไอไฟผ่าหมาก อันนี้ก็จบ เปิดได้เลย แต่เราต้องใส่ด้านข้างนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวใส่ด้านข้างเลย ตืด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  อ่าอันนี้ก็ใส่ได้เลย อ่าอันนี้ก็ใส่ประกบข้าง เสร็จพิธีจบแล้ว เดี๋ยวเรา ลองดู เดี๋ยว Active Gmail ก่อน จบแค่นี้ ไม่มีอะไรแล้ว ฟังอะไรดี ลองดู ตัวนี้เปิดไฟได้ไหม เปิดแสงมันจะดับ เอนะครับ